สวัสดีค่ะ วันนี้แนนก็อยู่ที่พหลโยธินนะคะ และที่นี่ Giant Store นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำตัวนี้เป็นเฟรมจักรยาน และทำไมถึงอยากจะแนะนำเฟรมจักรยานล่ะคะ วันนี้มีผ่อนค่ะ โปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ก็เริ่มต้น หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ใครสนใจก็แวะมาได้นะคะ Giant Store พหลโยธิน ห้าสิบแปด ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะได้อยู่กับพี่บอย พี่บอยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่บอยแนะนำตัวให้กล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมบอยครับอยู่ที่พหลห้าสิบแปดครับ
โอเค พี่บอยปั่นจักรยานมานานหรือยังคะ แล้วก็นานแค่ไหน
ปั่นมาประมาณสิบห้าปีครับ
สิบห้า ปีแล้วเหรอคะ อ๋อ แล้วพี่บอยปั่นจักรยานประเภทไหนเอ่ย
ประเภทดาวฮิลครับ
โอ้ downhill ปั่นมา สิบห้า ปีแน่นอนละต้องมีแบบความประทับใจเกี่ยวกับจักรยานใช่ไหมคะ
ประทับใจเหรอครับก็มีได้เป็นแชมป์ประเทศไทยสองสมัย
ค่ะ โอ้โห สองสมัยนี้ปีไหนเอ่ย
ปีห้าศูนย์กับห้าหนึ่งครับ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งสองปีติดเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้ว downhill เนี่ยเขาแข่งกันยังไงคะพี่บอย
ก็จับเวลาครับจากบนเขาถึงตีนเขาเนี่ยครับ
อืม จาก ปีนเขาข้างบนถึงข้างล่าง
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างนี้พี่บอยก็ต้องปั่น
ใครเร็วที่สุดก็ชนะครับ
อ๋อ เก่งมากเลยนะคะ แล้วอย่างนี้พี่บอยจะต้องปั่นจักรยานประเภทไหนอะคะ เสือหมอบ เสือภูเขา
ถ้าซ้อมอยู่ก็จะเป็นประเภทภูเขาครับ
ภูเขานะคะ
ครับผมอาจจะมีปั่นเสือหมอบด้วย
ปั่นเสือหมอบด้วย โอ้โห ปั่นนานขนาดนี้ มีความประทับใจ มี story ขนาดนี้ ข้างหลังเป็นเฟรม พี่บอยมีตัวไหนอยากจะแนะนำไหมคะ โอ้โห
เป็น
ตัวบนสุดเลย
ใช่ครับ <laughs> ตัวบนสุดครับ
อ่า ตัวนี้เขาพิเศษยังไงคะ
ตัวนี้ชื่อรุ่น ที ซี อาร์ ครับ
อืม
แล้วก็มันเป็นสีพิเศษด้วยครับ
สีพิเศษแล้วพิเศษยังไงอะคะตัวนี้
ที ซี อาร์ ตัวนี้นะครับเขาทำมาสีทองดำนี่ก็คือฉลองแชมป์โอลิมปิกครับให้กับ
อ่า
จี วี เอ ครับ
จี วี เอ เขาได้แชมป์แล้วก็เลยทำไอ้ตัวเนี้ยฉลอง อ๋อ เป็นสีทองสีแห่งแชมป์นั่นเอง
ใช่ครับเป็นเหรียญทองครับผม
เนาะ อือหือ ถือว่ามี story นะคะ ดูดีสีสวยนะ ใครสนใจก็มาที่นี่ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
แนะนำร้านนิดนึงค่ะ
Giant Store ครับอยู่ที่พหลโยธินห้าสิบแปดครับ
ค่ะ เปิดกี่โมงปิดกี่โมงหรือเปล่าคะ
เปิด สิบโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งครับปิดทุกวันจันทร์ครับ
อ๋อ ปิดทุกวันจันทร์นะคะ ยังไงใครที่จะสนใจนะคะ เฟรมจักรยานตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ สามารถแวะเข้ามาหาพี่บอยได้เนาะให้พี่บอยแนะนำนะคะ
ครับผมได้ครับอยู่ตลอดครับ
เพราะว่าทุกสีนะคะ แล้วก็วัสดุนะคะ จะแตกต่างกัน ก็มาฟังคำแนะนำจากพี่บอยได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่บอยมากๆนะคะที่มาให้คำแนะนำเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ